สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเบื้องหลังแนวคิดของ Ray Dalio นะครับ ผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates
ค่ะ กองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
ใช่ครับ เราจะดูกันว่าประสบการณ์ช่วงต้นๆของเขาเนี่ย มันหล่อหลอมจนกลายมาเป็นหลักการหรือ principles ที่โด่งดังไปทั่วโลกได้ยังไง
อืม น่าสนใจมากค่ะ
ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็จะมาจากเรื่องราวเส้นทางชีวิตของเขาเองเลยนะครับ เริ่มกันที่วัยเด็กก่อนเลย ดาริโอเนี่ยโตมาในครอบครัวชนชั้นกลางเอ่อไม่ใช่เด็กเรียนเก่งอะไร ความจำก็ไม่ค่อยดีด้วย
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่ว่ามีความอยากรู้อยากเห็นสูงมาก แล้วก็ชอบคิดแก้ปัญหาเอง ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง เริ่มทำงานหาเงินตั้งแต่ แปด ขวบเลยนะ
โห เร็วมาก
แต่จุดเปลี่ยนจริงๆ ผมว่าน่าจะเป็นตอนอายุ สิบสอง นะครับ
ค่ะ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
เขาไปทำงานเป็นแคดดี้ในสนามกอล์ฟ แล้วก็ได้ยินพวกนักลงทุนคุยกันเรื่องตลาดหุ้นกำลังบูมอะไรแบบนี้
อ๋อ แล้วยินจากตรงนั้น
ใช่ครับ ก็เลยเอาเงินเก็บจากการทำงานเนี่ยไปลองซื้อหุ้นดู ชื่อ Northeast Airlines เพราะเห็นว่าราคาถูกดี ต่ำกว่า ห้า ดอลลาร์เอง
แล้วผลเป็นไงคะ ซื้อตัวแรกเลย
ปรากฏว่า เอ่อ โชคดีมาก หุ้นมันขึ้นไป สาม เท่า
โห สามเท่า
ใช่ครับ ดาริโอตอนนั้นก็เลยติดใจเลย คิดว่า โอ้โห ตลาดหุ้นนี่ทำเงินง่ายจัง
ก็คงคิดแบบนั้นนะคะ เด็กอายุ สิบสอง ได้กำไร สาม เท่า
นั่นสิครับ แต่ความเชื่อนี้แหละที่มันนำไปสู่บทเรียนสำคัญมาก ๆ ต่อมา แต่ตอนนั้นเขาก็เริ่มศึกษาจริงจังเลยนะ สั่งรายงานประจำปีของบริษัท Fortune ห้าร้อย มาอ่านเป็นตั้ง
จริงจังตั้งแต่เด็กเลยนะ
ๆ แล้วความเชื่อที่ว่าหาเงินง่ายจากตลาดหุ้นนี่มันอยู่ได้นานไหมครับ
ไม่นานเลยค่ะ พอปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ตลาดหุ้นตกหนักเลย คราวนี้สิ่งที่เขาคิดว่าเขารู้เนี่ย กลายเป็นว่า เอ่อ ผิดหมดเลย
อ้าว
ค่ะ ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่เศรษฐกิจผันผวนหนักมาก ราคาสินทรัพย์ก็ร่วง บทเรียนสำคัญที่เขาได้คือ อนาคตเนี่ยมันมักจะต่างจากปัจจุบันไปเลยนะ
อืมอืม
แล้วก็ราคาตลาดณตอนนั้นน่ะมันสะท้อนแค่ความคาดหวังของคน ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะเอนเอียงไปตามประสบการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเจอมา
อ๋อ คือมีอคติจากเรื่องใกล้ตัวว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยเริ่มเห็นว่าคนมองตลาดแบบมีอคตินะ ช่วงเรียนมหาวิทยาลัยเขาก็เลยหันไปสนใจพวกตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ล่วงหน้าแทน พวกข้าวโพด ถั่วเหลือง เพราะมันใช้เงินลงทุนน้อยกว่า
ครับ
แล้วการที่เขาต้องคอยตามข่าวทั้งสงครามเวียดนาม เศรษฐกิจตกต่ำ ควบคู่ไปกับการดูตลาดเนี่ย มันทำให้เขาเริ่มเห็นภาพเอ่อความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลชัดขึ้นเรื่อยๆ
แต่เส้นทางก็คงไม่ได้ราบรื่นตลอดใช่ไหมครับ เห็นว่าเคยเจอวิกฤตหนักๆด้วย
ใช่ค่ะ หนักมาก ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้า เก้าร้อยแปดสิบสอง เขาเรียกช่วงนั้นว่า My Abyss หรือว่าเหวส่วนตัวของเขาเลย
เกิดอะไรขึ้นครับช่วงนั้น
คือเขาตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่มากๆค่ะ แต่ว่าผิดพลาดอย่างรุนแรงเลย
พลาดนี่คือขนาดไหนครับ
เสียเงินตัวเองไปเกือบหมดเลยค่ะ แล้วที่หนักกว่าคือมันกระทบเงินลูกค้าด้วย
โห เรื่องใหญ่เลย
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมาก บทเรียนที่เขาได้แบบฝังใจเลยคือ คุณไม่มีทางแน่ใจอะไรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริง ๆ นะ
อืม
แล้ววิธีที่ดีที่สุดคือต้องตั้งสมมุติฐานไว้ก่อนเลยว่า เราอาจจะมองข้ามอะไรบางอย่างไปก็ได้ ความผิดพลาดที่เจ็บปวดครั้งนั้นนะคะ มันเปลี่ยนวิธีคิดวิธีตัดสินใจของเขาไปตลอดกาลเลย
น่าสนใจครับว่า จากจุดที่ตกต่ำขนาดนั้น เขาลุกขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันนำไปสู่การสร้างหลักการที่เราพูดถึงกันยังไงครับ
ค่ะ ช่วงหลังจากนั้นที่เขาเรียกว่า My Route of Trials ประมาณปี หนึ่งเก้าแปดสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะคะ มันคือช่วงของการเปลี่ยนความผิดพลาดให้กลายเป็นการเรียนรู้ที่เป็นระบบจริงๆ
เรียนรู้จากความผิดพลาด
ใช่ค่ะ เขาค้นพบสิ่งที่สำคัญมาก คือต้องรู้จักวิธีล้มเหลวให้ดี หรือ fail well
Fail well ล้มเหลวให้ดีนี่ยังไงครับ
คือต้องกล้าลอง กล้าพลาด แต่ต้องพลาดในระดับที่พอให้ได้บทเรียน แต่ไม่เจ็บหนักจนแบบต้องออกจากเกมไปเลย
อ๋อเข้าใจแล้วครับ คือล้มแล้วต้องลุกได้
ประมาณนั้นค่ะ แล้วเขาก็เริ่มจดบันทึกหลักเกณฑ์การตัดสินใจของตัวเองทุกครั้งเลยนะ อย่างละเอียดเลยนะ
เออไปหมดเลย
ค่ะ สร้างเป็นเหมือนชุดสูตรหรืออัลกอริทึม แล้วก็เอาไปให้พนักงานช่วยกันทดสอบ ช่วยกันวิจารณ์ แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อย
หมายความว่าเริ่มเอาคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ เขาพบว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันประมวลผลข้อมูลได้เยอะมาก เร็วด้วย แล้วที่สำคัญคือมันไม่มีอคติทางอารมณ์เหมือนคน
อ่า ใช่เลยครับ อารมณ์นี้ตัวปัญหาเลย
ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยมักจะเป็นจุดอ่อนของมนุษย์เราเวลาตัดสินใจลงทุน แล้วในช่วงนี้เองเขาก็ไปค้นพบสิ่งที่เขาเรียกว่า จอกศักดิ์สิทธิ์แห่งการลงทุน หรือ Holy Grail of Investing
จอกศักดิ์สิทธิ์คืออะไรครับ
คือหลักการที่ว่าถ้าเรามีแหล่งรายได้ที่มันหลากหลายมากๆ ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ แหล่ง ที่มันไม่สัมพันธ์กันเลยนะ หรือ uncorrelated นะคะ
ครับ
มันจะช่วยลดความเสี่ยงลงได้มหาศาลเลย โดยที่แทบไม่ไปกระทบผลตอบแทนที่เราคาดหวังเลย อันนี้เป็นหลักการสำคัญที่ Bridgewater Group ใช้มาตลอดเลยค่ะ
โห ฟังดูเป็นการเดินทางที่แบบ ค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ ตกผลึก ระบบขึ้นมาจากประสบการณ์จริงเลยนะครับ แล้วพอ Bridgewater เติบโตขึ้น มุมมองของ Dalio เปลี่ยนไปอีกไหมครับ
เปลี่ยนค่ะ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันสิบ ที่เขาเรียกว่า The Ultimate Bull พอบริษัทโตมากๆ หลักการต่างๆ มันก็ตกผลึกมากขึ้น เขาก็ตระหนักว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่สำคัญกว่าเงินทองเนี่ย มันคืองานที่มีความหมาย แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มีความหมาย
อืม ไม่ใช่แค่เรื่องเงินแล้ว
ใช่ค่ะ เขาเริ่มไม่ค่อยชอบภาพลักษณ์ตัวเองที่เป็นแบบฮีโร่นักลงทุน หรือบางทีก็ถูกมองเหมือนเป็นผู้นำลัทธิอะไรแบบนั้น
ครับครับ
เขาก็เลยตัดสินใจเผยแพร่หลักการเหล่านี้ออกสู่สาธารณะเลย ในปี สองพันสิบ
เพื่อให้คนทั่วไปได้รู้
ค่ะ ซึ่งผลตอบรับก็ดีมาก มีคนดาวน์โหลดไปอ่านกว่า สาม ล้านครั้งเนี่ย แล้วภายในองค์กรเองเขาก็มีการพัฒนาเครื่องมืออย่าง Dot Collector ขึ้นมาด้วย
Dot Collector
ค่ะ เป็นเครื่องมือที่เอาไว้รวบรวม feedback เกี่ยวกับคนทำงานแบบ real time เลยนะคะ เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมเรื่องความโปร่งใส แล้วก็การพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ฟังดูเป็นระบบที่เข้มข้นมาก แล้วในช่วงท้ายๆของเส้นทางตามข้อมูลที่เรามี เขามองเรื่องการส่งต่อหรือมองย้อนกลับไปในอดีตยังไงบ้างครับ
ค่ะ เขาก็เริ่มวางแผนส่งต่อ Bridgewater ให้คนรุ่นต่อไปดูแล เป้าหมายหลักของเขาคือ อยากสร้างองค์กรให้เป็น meritocracy แห่งความคิด หรือ idea meritocracy
Meritocracy แห่งความคิด
คือเป็นที่ที่ความคิดที่ดีที่สุด จะได้รับการยอมรับและนำไปใช้ ไม่ว่าความคิดนั้นจะมาจากใครก็ตาม ตำแหน่งไหนก็ตาม
อืม
แล้วพอมองย้อนกลับไปในอดีตนะคะ เขาพบว่าปัญหาที่เคยดูเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ในตอนนั้นน่ะ พอเวลาผ่านไป มันก็กลายเป็นแค่อีกหนึ่งในเหตุการณ์เหล่านั้น หรือ another one of those
อ๋อ เหมือนเป็น pattern
ใช่ค่ะ ที่สามารถจัดการได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น เขาเปรียบตัวเองเหมือนนักชีววิทยาที่คอยจำแนกสิ่งมีชีวิต พอเจออะไรใหม่ ๆ ก็จัดหมวดหมู่ แล้วก็นำหลักการที่มีอยู่มาปรับใช้ เขาเชื่อมั่นมากค่ะว่า ความสำเร็จที่ได้มาเนี่ย มันไม่ใช่เพราะตัวเขาเก่งหรือพิเศษกว่าใคร
อ้าวไม่ใช่เพราะตัวเขาเหรอครับ
เขาเชื่อว่ามาจากหลักการที่เขาค้นพบและสร้างขึ้นมา ซึ่งมันเป็นหลักการที่เป็นสากลและเป็นอมตะ ใครก็ตามที่นำหลักการนี้ไปใช้อย่างจริงจัง ก็ควรจะได้ผลลัพธ์ที่ดี คล้ายๆกัน
สรุปได้ว่า เส้นทางของ Ray Dalio นี่ มันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์อย่างเดียวเลย แต่เป็นการเดินทางที่ผ่านความผิดพลาดเยอะมาก การตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลา แล้วก็การสร้างระบบการเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้นจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
จนกลายเป็นหลักการที่ทรงพลังอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้
ซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะคุณดอริโอเชื่อว่าความสำเร็จมันมาจากหลักการที่ใครๆก็ทำตามได้ ไม่ใช่ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของเขาเนี่ย มันก็มีคำถามชวนคิดต่อสำหรับผู้ฟังนะคะว่า
ครับ
มีแนวทางที่เป็นระบบอะไรบ้าง ที่เราอาจจะลองนำมาปรับใช้กับการเรียนรู้ หรือการตัดสินใจในชีวิตประจำวันของเราเองได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่เราต้องเจอกับความล้มเหลว หรือสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ไม่คุ้นเคย เหมือนที่ดาริโอเคยผ่านมานะคะ จะเอาหลักการอะไรมาช่วยเราได้บ้าง